มันเป็นเรื่องการเมืองนะ
การเมืองซึ่งภูมิใจไทยเองตอนนี้เริ่มถูกเอาคืน
มันเป็นเรื่องการเมือง เพราะอะไรบ้างคะไหนบอกมาสิ
นะ หนึ่งเนี่ย ในหลายวาระคือวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำก็จริง
ค่ะ
ภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมก็จริงแต่ว่าไอ้การเมืองเนี่ยแต่ละฝ่ายมันไม่สามารถที่หยุดอยู่เท่านี้ฉันอยู่ที่สองฉันก็จะฉันชอบการเป็นที่สองอ่ะ
ค่ะ <laughs>
ไม่ใช่ ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันชอบเพราะฉันเป็นที่สองวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งแต่วันนี้ฉันยังอยู่เบี้ย
ค่ะ
ข้างล่างของไอ้พรรคแกนนำอยู่ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะฉันก็อำพรางแก่นกลางซุ่มซ่อนยาวนานสะสมกำลังรอคอยโอกาสของฉันไป
ค่ะ
นะเผลอเมื่อไหร่ฉันก็จึก นะไอ้พรรคแกนนำก็ วันนี้ก็ต้องใช้งานมันอยู่
หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ
แต่มึงยังจึกหลายรอบแล้วนะก็ต้องมีเขาเรียกสงครามสั่งสอนกันบ้าง
ปรามกันบ้าง
ปรามกันบ้างสงครามสั่งสอนเพราะอะไรเรื่องเอาพาย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ชัดเจนหนึ่ง
จะเล่นฉันใช่ไหม
จะเล่นทันใช่ไหมแหม
จะเล่นลูกฉันใช่ไหม
ชาดาไท